เยี่ยวหมาก็เยี่ยวหมา
ประชาชน สวัสดีค่ะ พี่น้องสวัสดีประชาชนที่
และ
ไหนพี่น้อง <laughs> พี่น้องอยู่ไหน
สวัสดีค่ะ ประชาช
<laughs>
น
ข้าจะมาขโมย ถิ่นของข้า เออว่าบ้านเรามันมันไม่ฝนตกพี่น้องเห็นไหม
โอ้
มันยังไม่บานหรอ
เออเนี่ยพี่เห็นเขาเดินออกมาจากรูนะ
เราไม่ไปรูนี้เราไปตรงนู้น
เดินเลยเดินเดิน
อืม
แต่รู้เขาเข้าไปแล้วแล้วเข้าไปหาอะไรอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ
น้องอะเดินดูทางด้วยเด้อดูทาง
ดูดูอยู่
ดูหามเลยเด้อ
นู่นนู่นเลเห็นไหมทุกคน
แลเห็น
เลเห็นไหม มัน
ดูเห็นไหมมองเห็นไหม
มองเห็นไหมจ๊ะ
แลเห็นไหม
บรรยากาศดีจ้ะ
นี่เหรอเข้ารูนี่หรือเจ้าด้วยกัน
อันนี้ใครจะ อันนี้เอาไปทอดกิน เอาไปต้มทำน้ำผึ้งปลอมสะดุดหัวเกือบทิ่ม
พี่บอกอยู่พี่บอกอยู่ว่าให้ พี่ตุ๊บตุ๊บไปพี่ฟ้ากล้องแล้วพี่ไม่ฟ้าตัวนะ
หมูมากาไก่หมูป่ามันมันเตลิดเปิดเปิงหมดแล้วมันได้ยินเสียงวี เย็นอยู่เด้ ว่าขนาดเรากินยามาแล้วนะ
หมู เออยาอยู่ในกระเป๋าพี่เอาสักเม็ดไหมล่ะ
ไม่เอา
แต่มันเป็นยาที่ว่าน้องกินไม่อยู่เลยนะ
อ๋อกินไม่อยู่แล้วพี่จะให้น้องกินทำไมวะ
เอาสองเม็ดดิพี่ยังอัดสองเม็ดเลยวันนั้นอ่ะ ดูไหนล่ะ ดูนี้นะ
บุดเข้าไปเลยเอารูนี้แหละเอารูนี้แหละ
เนี่ยนะ เอาดูนี้นะ โอ้ เฮ้ยนี่ไงใบไอ้นี่ไอ้ผักไอ้นี่มันยังไม่เกิดดอกเลย
เอากินไหมล่ะ
อืมอืมจะทำอะไรกินอ่ะพี่ไม่ได้ทำ
โอ้โหเป็นเอเซนี่เป็นเอเซมัน
ไม่ได้ทำ มันไวมากเลยเนาะ
มันโตไวนะ
โตไวมากเลย
ฉันนี้น้อยๆแล้วมันก็ห้อยกิ่งไม้ ร้องเพลงให้มันเข้าเวลาเราเข้าป่า
นั่น
ทำไม เดินดีๆนะพี่หัวทิ่มแล้วพี่อ่ะ
เนี่ยเนี่ยพี่ ล้มก่อนใครค่ะเดี๋ยว
ฉันนี้น้อยๆแล้วมันก็ห้อยกิ่งไม้ร้องรำที่ไรอยู่บนยอด
ไอตัวน้อยๆแล้วมันก็ห้อยตองเต
อาจจะเก็บไหมนี่ผักผักอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะมองหาอยู่เอาผักอะไรอ่ะ
ตกลงพี่จะเอากระเทียมหรืออะไรเอากระเทียมพี่ต้องขึ้นไปข้างบน
เอาดอก เอาดอกหน่อยนึงเอาอย่างละหน่อยนึง
โอเค
เอาแค่ไปทำกิน
เฮาก็ฮักกันมา เนี่ยพี่น้องพี่น้องเพลงโปรดพี่น้องตั้งแต่ควายอ้ายยังบ่ทันใหญ่ หักมาดนจนคิดว่าอ้ายสิได้แต่งงานทุกคนเดี๋ยวพี่จะให้ดู เอ่ออันนี้นะทุกคนนะ นี่นี่นี่
น้องเดินเข้าไปอีกหน่อยนะตรงนี้มัน
เดินพี่เดินไปนี่นี่นี่ อันนี้นี่ทุกคนนี่
เดี๋ยวมันล่าม
สะเดาขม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  พี่พี่เขาเรียกสะเดาบีก็ไม่รู้หรอก นี่นี่มันแตกยอดแล้วนะนี่มันดู น้ำมูกอะไรเป็นภูมิแพ้ทุกคน กินยามันก็ไม่ไอ้นี่บีมันเป็นหนักแล้วเสือกเข้าป่าอีกทุกคน ทนดูบีหน่อยนะ <laughs> ทนดูบีหน่อยฮะมันมันสั่นมันอะไรก็ต้องทนดู
เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนสงสารมาหน่อยทนดูหน่อยนะ
ทนดูบีหน่อยนะเออ ไปเลยพี่นู่นไปตรงที่เราเคยขึ้นไปนั่นน่ะ
น่าสงสาร เดี๋ยวพี่พี่พี่ใส่มือก่อน พี่ใส่มือก่อน
เฮาก็หักกันมา ตั้งแต่ควายอ้ายยังบ่ทัน
เป็นโปรดเยนง
เชื่อไหมว่าร้อยล้านวิวเพราะพี่น้องฟังเออ แต่แกไม่มีปัญญาไปไปทวงเอาตังค์กับเขา นั่นแหละ
แต่ถ้าประท้วงก็จะเป็น
สมน้ำหน้า
จะเดาไหม
ไหนพี่จะเอาลงไหนอ่ะ
นี่ไงเห็นมีเยอะแยะแล้ว
เออพี่ฝนไม่ตกมันผอมเนาะ
อืม
ทุกคนนี่ดอกกระเทียม
ไปดูตรงนู้นเลย
นี่กระเทียมมันออกดอกแล้ว
อันนั้นมันยังไม่บานอ่ะ
เห็นไหมนี่ แต่ว่าฝนบ้านบีบีนะมันไม่ตกมันแห้งทุกคนจำได้ไหมที่บีเคยเก็บกับพี่นงเนาะ อ้วนๆนะพี่เนาะ
เออ
เอออ้วนๆแล้วมันก็น่ากินไอ้นี่ผอมแห้งแรงน้อยเชียว
ฝั่งหนูอ้วน
นี่ดูดิ
ที่โดนกล้อง
ผอมมากเลยพี่นงไม่น่ากินเลยมันเหนียวไหมพี่มันผอมแบบเนี้ยตรงนี้อ้วนพี่ เห็นไหม
เอออันนี้เป็นตุ่มๆดีมาก
เออนู่นนะนู่นนะ
อุ้ย
ทุกคนมีแต่กระเทียมเด้อแต่ที่บ้านบีมันแห้งแล้งมันก็เลยจ่อย มันก็เลยผอมแห้งเอานี่ยาย ยายดึง ยายรีบดึงเหมือน
หนีตำรวจ
เหมือนว่าขโม <laughs> เหมือนคนจะมาเหมือนมาขโมยอ่ะ อันนี้ไม่ได้มาขโมยอันนี้มาเก็บเฉยๆ
ดี มาเก็บเฉยๆไม่ได้ขโมย
เห็นไหมทุกคนเนี่ยฝนมันไม่ตกนะ เห็นไหมดอก
ดอก ดอก
ดอกนี่
ป้อยเป็นตัว
แห้งขาดสารอาหารเนี่ย ดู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 อันนี้มีแต่มีแต่กระเทียมนะจ๊ะนูนเขียวๆนู่นน่ะกระเทียมหมดเลยถ้ามัน ถ้ามันบานใช่ไหมมันก็
จะเห็นขาวสวย
ขาว ขาว ขาวอลึงชึง
ฮะ
<laughs> ขาวอลึงชึง
ไอ้นี่สรรหาให้พี่คิดหนักเลยขาวลึงชึง
ก็เรียกขาวอะไร
เออพี่ก็เรียกไม่ถูกว่ะ
ขาวอลึงชึง
ขาวแบบไหนวะ
เนี่ยคนชอบกินจะอร่อยมากนะ แต่บี้อ่ะบี้เป็นไรไม่รู้บี้บี้ไม่กินกระเทียมทุกคน ไปละจ้า